สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้จูนจะมารีวิวขาตั้งกล้องจากร้านไดโซะนะคะ เอ้ย ที่ตั้งกล้องจากร้านไดโซะ ขอให้ค่ะมันกระเด็นนิดหน่อยนะคะ ก็มันจะมีสองตัวนะคะ จะมีตัวนี้เป็นตัวขานะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัววางกล้องค่ะ ความจริงเนี่ยเห็นแต่ตัวนี้นะคะ ก็เลยหยิบมาแล้วก็ มันไม่มีขาตั้งกล้องก็เลย ลองเดินทั่วไดโซะ ก็ไปเจอขาตั้งกล้องอะค่ะ ก็ ไม่ต้องสนใจในเสียงดังนะคะ เพราะว่า อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ก็ขออภัยค่ะ โอเคค่ะ เรามาแกะตัวขาตั้งกล้องกันก่อนเลยค่ะ รู้สึกว่ามันหลุดด้วยแหละค่ะ ค่ะ เราแกะ ออกมาได้แล้ว มันเป็นขาที่สามารถที่จะดัดได้นะคะ ดัดยังไงก็ได้ ตามใจชอบของเราเลย เราจะทำเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ ก็ ดัดได้ ตอนนี้เอาโทรศัพท์พิงไว้กับเครื่องปรุงนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้เอาที่ตั้งกล้องมา แล้วก็เป็นตัววางกล้องค่ะ มามาแกะ ตัวนี้แกะยาก ไม่แต่ แกะง่าย แกะไม่ได้อะ เราก็ได้กันมาแล้วนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ ที่บีบกล้องแล้วตรงนี้นะคะ จะเป็นให้เอาตรงนี้แหย่เข้าไป เรา ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยค่ะ ใส่สิ ใส่ให้หน่อย ใส่เสร็จหรือยังเย่ แล้วนะคะ ก็ <laughs> นี่ค่ะ แล้วตรงนี้มันสามารถที่จะปรับได้ ดึงให้หน่อย ให้มันสูงขึ้น หรือว่ามันสุดแล้วอ่ะ นี่มันก็จะขึ้น ได้อีกนะคะ เผื่อโทรศัพท์ความกว้างมันจะเยอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้โทรศัพท์ตั้งนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้อัดวิดีโอ เออ ก็ ไปแล้วนะ สำหรับวันนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว